โอ้โหครับมาแล้วครับตัวแรกครับ ครับเราก็มาเก็บเบ็ดกันนะครับวันนี้ ลูกปลานิลสองถุงครับเมื่อวาน ดูนะครับว่าจะได้ไหมวันนี้ ลงวันแรกนะครับเบ็ดลาวครับ ดาวลูกปลานิลครับผม นี่ครับ ตัวประมาณนี้นะครับ โอ้โหครับมาแล้วครับตัวแรกครับ กายตัวแรกครับ นี่ครับ โอ้ดึงครับ ไม่ยอมนะครับ มาแล้วครับ นี่ครับ ลูกปลานิลปลากายตัวแรกของเราครับ ปลาอะไรครับตัวนี้ กดครับ ตัวสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ลองลงวันแรกนะครับ ลูกปลานิลครับ ครับตัวนี้เป็นปลาอะไรครับ ดึงหนักๆนะครับ ปลากายครับ โอ้โหหมดแรงครับตัวนี้ เนี่ยครับ น่าจะสองโลได้ครับหมดแรงครับ น้ำเสียนะครับในเขื่อน ปลากินเบ็ดยังหมดแรงครับเนี่ย สองตัวไปแล้วครับปลากายครับ ปลาอะไรครับ กดนะครับ กดไซส์ตัวไม่โตมากนะครับ มาอีกตัวแล้วครับ โหนี่ก็ดึงหนักๆนะครับ จะเป็นปลากายครับ ดูนะครับ กายครับตัวที่สามนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไซส์ไม่โตมากนะครับ โลกว่าๆนะครับ โลกว่าสองโลนะครับ นี่ครับ สามตัวไปแล้วครับ ตัวนึงนะครับ โอ้โหปลาฉลาดนะครับ นี่ครับ ปลาฉลาดก็กินนะครับลูกปลานิลครับ ตัวนึงนะครับผม มาแล้วครับ ปลาฉลาดดีครับ นี่ครับ มีตัวโตเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับผม มาอะไรครับมาอีกตัวนะครับ ปลาสายวิ่งเลยครับ กดครับ มีตัวสวยเลยนะครับ นี่ครับ กดเหลืองครับ ตัวแล้วครับ กดครับ นี่ไซส์สวยเหมือนเดิมนะครับ ตัวสวยเลยนะครับผม นี่ครับ มีตัวนะครับ กินใกล้ๆกันเลยครับตรงนี้ กดครับ กดเหลืองนะครับ นี่ครับ ครับก็จะหมดแล้วนะครับ เบ็ดเหยื่อลูกปลานิลเราวันนี้ ยังมีตัวนึงครับ โอ้โหปรากฏครับผม นี่ครับตัวที่สวยเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสุดพอดีนะครับตัวสุดท้าย ส่งท้ายด้วยปรากฏ ยังมีอีกตัวครับ โอ้นี่ครับ โอ้กินท้ายๆนี่สองตัวแล้วครับปรากฏ โอ้กินจนตัวสุดท้ายเลยครับ นี่ครับ หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานครับ ครับ เนี่ยครับผลงานเหยื่อลูกปลานิลเราวันนี้นะครับ ก็มีปลากายปลากดแล้วก็ปลาตองนะครับ นี่ครับปลากายสามตัวนะครับ ก็ยังพอได้อยู่นะครับผม